พี่น้องมึงเนี่ยล่ะ อืด ปล่อยแม่ไอ้บ้านนี่จังๆเลยครับงานนี่ เอาไม่ปีกจัดการเลยครับ คือบอกเทละดอก งัดงัดงัดขึ้นเทละดอก อืมพี่น้องเลย หมอนี่หมอเดียวครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ หม้อเดียวพอครับ จังๆเลยครับงานนี่ โอ้มากครับ มากกับเห็ดปวกเลยครับมัน ลบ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  โอ้ยต้นไม้ครับพ่อต้นไม้ครับพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องบ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบดอกหรืออาจสิพอร้อยอยู่แล้วครับเนี่ย สวยๆเลยครับพี่น้อง อืม ไม่ปีกสิบ่เมื่อยกวนซะบ่บาด <laughs> เมื่อยเอเลี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาอำเภอคำอำเภอเขื่องในครับพี่น้อง <laughs> ติดคำเขื่อนแก้วครับ อำเภอเขื่องในครับเมื่อนี้ครับมา ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกหลายครับพี่น้องปลาเนี่ยครับ เพิ่นว่ามีแต่เห็ดปวกล้วนๆแล้วครับ เดี๋ยวสิลองไปเบิ่งครับว่ามันแมนหรือบ่แมนครับ อย่างไรก็ติดตามน้องกันในคลิปด้วยครับเด้อไปครับพี่น้องครับ
พวกคนละทาง
พี่น้องเลย ก็สมผักมาเนี่ยแท้บาดพี่น้อง
เอาปลามาไว้ไป
วันนี้วันเห็ดปวกนะครับ
มา เอากุญแจให้แล้ว
เอ้ ยพี่น้อง เห็ดปวกคักๆเลยครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ท่วมแล้วท่วมแล้ว จังๆเลยครับมื้อนี้
ขาบ่ยาวดอก
เบิ่งออกครับพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้ว หามาโดนแล้วจังเสีย
อืมเกิดอยู่ในหากใหม่สิเอาหญ้าจังหน่อยอยู่
อืม
อืม
อากาศจากมืดเอ็น อันจากมืดในจักหน่อยเด้อครับเด้อ บรรยากาศบรรยากาศจากมืดจักหน่อยเพราะว่าเฮามาแต่เช้าครับ มาแต่เช้าแล้วบัดนี้ก็ ไฟก็อยู่ในรถ <laughs> ต้องไปเอาไฟมาส่องจังสิได้เด้อ
เอากุญแจให้ตะแป้งไปเอาไฟต่อ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเอาก็ได้ อืม งัดครั้งงัดไปไม่ปีกงัด อืม อืม
เอากุญแจแล้ว
ครับ อืม สุดยอดเลย เจอจังๆไม่ปิดคือบ่ห้องปากสีหรือคือเมีย <laughs> คือมิดแต่บ่ครับตั้งเกากันพ่อ
ตื่นเต้น
ตั้งเกากันพ่อนี่ห้องไว้ไว้ล่ะครับอันนี้เลยมิดจิลี
<laughs> ตื่นเต้น
เอ้ยครับ
โอ้ขุดยากขนาดเลย
เออ
มันอยู่น้ำหากใหม่
ครับ
วะ
เอ้
อยู่กับหากฝอยแหม
ย เกี่ยงกะคักเลยเมื่อเลี้ยงกินสมใจอยากกะคักแล้วมาเลี้ยงนี่ ครับเอ้ยพี่น้องเลย เอา อัดเลยไม่ปิก พี่น้อง เมื่อนี้มาพร้อมกับสายฝนป่วยไปนะจักหน่อยเด้อครับช่วงนี้มันช่วงฝนคือว่าล่ะ ป้านี่เพิ่น ก่อนสิมาน้อง บอกเลยล่ะครับเบาล้านครับสาวนงว่ามัน เห็ดปวกกันล้วนเด้อครับไอ้ป้านี่ว่าซั่น บ่มีเห็ดแนวอื่นว่าซั่น แม่นอีหลีครับเขามากกะจังเลยครับ <laughs> เขามากกับพ่อจังๆเลยครับ พ่อจนผู้ลางคนบ่ปากเลยครับ <laughs> มาเจอเลยมิดจีรีเลย
งานหมูมันหยาด
<laughs> ขันเอิ้นขันเว้าแฮงยันหมูมาหยาด
<laughs>
มื้อนี้มากับทีมงานหลายอยู่นะครับเด้อมา สามสี่ ช่องอยู่มื้อนี้ ทีมงานของเบาล้านนอนนาครับเบาล้านสาวนง ทีมงานของ สาวเจบันหัวหน้าพาเลาะ ทีมงานของ ตาเพ่งสายเลาะกับยายอาจนะครับ แล้วก็ช่องน้อยๆของเฮาครับช่องจานดงพาเลาะครับพี่น้อง วันมีแต่เท่านี้นะครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องผมแพนกล้องไปเบิ่งพุ่น สางหลังอยู่ครับพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ
พี่บันนี้
เอ้ยสุดยอดเลย ครับพี่น้อง เอ้ย สุดยอดแล้วครับเมื่อนี้หมานพระเสาแล้วครับ <laughs> เจอหมูแรกก็คือเห็ดปวกเลยครับ
ตั้งใจมาเอาเห็ดปวกเว้ย
ตั้งใจมาเอาเห็ดปวกก็คักแล้วครับมื้อนี้ น้องมันก็บอกคือว่าว่าอัน ปลานี่มีอย่างเดียวคือเห็ดปวก อ่า ผมบ่สาบ่สามารถสิบอกพิกัดได้ชัดเจนนะครับบอกแต่ว่าอำเภอเขื่องในนะครับเด้อ เนื่องจากว่าป่าเขาเจ้าเป็นป่าค่อนข้างสิเป็นป่าปิดครับพี่น้อง เพิ่นบอกบ่ให้บอกพิกัดนะครับ ทางกรรมการคณะกรรมการเพิ่นว่าอย่าบอกพิกัด พวกเจ้าเก็บเก็บไปทายทายไปแต่ว่าอย่าบอกพิกัดนะครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับแต่ว่าบอกเลยแต่ว่าอำเภอเขื่องในนะครับ
เพราะเป็นป่าชุมชน
มันเป็นป่าชุมชนครับพี่น้อง เป็นป่าชุมชนนะครับ
โอ้โทษ กรอบ กรอบกรอบเพราะว่าเขาขึ้นใหม่เนาะ
อืมกรอบแล้วครับ อีพี่น้อง ผู้ลงคนต้องขุดต้องสันนะครับบ่เคยเห็น
คันใหญ่มันก็ขายาว
ครับ
หน่อยเขาก็จะขาสั่นจักหน่อย
โอเค
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณแม่นางธรณีหลายๆที่ บันดาลเห็ด อัน
อะไร
บวกให้ลูกหลาน
ไปชมกิโล
ได้ขุดอยู่ขุดกินเด้อคุณแม่แม่นางธรณีก็ดีป้าเฮาบานในชม อ่าต่อไปครับพี่น้องไปชมคลิปต่อไปครับ ชมช็อตต่อไป พี่น้องปล่อยอีกแล้วคงไม่อาจนะครับนะครับ ปลานี่ไม่ไม่อาจครับพี่น้อง เอ้ย เห็ดปวกครับพี่น้อง เบิ้ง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  พูน มีแต่เห็ดปวกทั้งนั้น ไม่อาจย่างมันต่ำหมดนะครับนี่ ครับเอาขุดเลยไม่อาจ เอาไม่ปีกเก็บเห็ดตรงฝนบุ้ย
ส่วนมากไอ้บ้านแถวบ้านเขาจะเอิ้นเห็ดเพชรไงค่ะ
เห็ดเพกใหญ่ติ
อืม
เกิดมาคือกันเนาะ
อืม
เห็ดเพกใหญ่
ทางอุบลเขาจะเอิ้นเห็ดเห็ดตรงฝนเด้
อืม
ร่องน้ำฝนเขาจะเอิ้นใช่ไหม
ครับเห็ดตรงฝนครับพี่น้อง
ทางบุญทลิกที่เขาไปมานะ
อืม อ่าดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ
คือมันตระกูลเดียวกันกับเห็ดขอนขาวนะคะ
อืม
รสชาติมันก็สิเหนียวหนุบคือกัน
ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมึงที่ละ แต่เสียบครับหมูนี่หมูเดียวคือกินอิ่มหมดครอบครัวเลย
เต็มกว่าตาเลย
<laughs> เกือบเต็มกระตาแล้วครับหมูเดียว
โอเคไปต่อค่ะ
ปื๊ด
เดี๋ยวให้ตะเพียงท้ายก่อน
ปื๊ดพี่น้อง อืมเอาเลยไม่ปีดขุดเลย
ท้ายเราไปก็
ครับ หมู่บักใหญ่นะครับนี่หมู่ที่สามแล้วครับพ่อนี่ เห็ดปวกล้วนๆเลยป่านี้ เห็ดปวกล้วนๆนะครับป่านี่
เอาเอา
อืม
เขาสิบ่ได้ขาดอกเขาเก็บเห็ด
อืม
ไปคนหาเรื่องเลยเด้อ
ขุดเลยไม่อาจ โอ้ยครับพี่น้อง
งัดก็คือสิงัดมาเด้อ
ป่านี่
งัดเลยงัดเลยหมู่ใหญ่ๆพากันงัด
ป่านี่เห็ดปวกล้วนๆเลยครับ
พอน้ำกันมาน้ำกันงัดน้ำกัน
เอ้ย หามาดนแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกในชีวิตของยายปิก
ครั้ง ครั้งแรกของยายปิกแหละครับในชีวิตเลยเนี่ยที่พ่อเห็ดปวก ปลาเห็ดปวกล้วนๆนะครับพี่น้อง
มางัดสมใจอยาก
อืมอย่างงัดสมใจอยากแล้วบัดนี้
แล้วเพิ่งก็จะอาจว่า
อืม
เดี๋ยวทางบ้านพ่อสิเฝ้าโทรเอิ้น
ยังอีกอยู่ปลาหนึ่งปลาใหญ่ก็ท่านได้ออก
อืม
ปลานั้นก็ได้ออกกับอลังการคือกันนั่น
โถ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 พี่น้อง กำลังเคยเห็นเนี่ยแหละว่าปลาเห็ดปวกล้วนๆนะครับ
นี่อยู่มีเห็ดไข่แซมนี่ข่อยได้เห็ดไข่อยู่
อื ม
ตัวคนขาใหญ่กับขาใหญ่อยู่เนาะ
อืมแม่น
เป็นเห็ดที่ราคาแพงพร้อมนะครับเนี่ยเพราะมันแซ่บครับ เพราะมันราคาถูกๆนะครับพี่น้อง
แต่ว่ากรอบกรอบเนาะอย่าอาจเนาะ
อืม
กรอบกรอบ
นั่นครับพี่น้อง แต่ละดอกแต่ละดอก อืม
โอ้
เหยียบกับปนันนะครับ
จะฟ้องเลย
เจ้าของนะครับเหยียบไปมันปืนเหยียบเด้
ราคาแพงราคาแพงก็จะให้เป็นราคาเฮ็ดน้ำเลย
ครับ ความอร่อยนะครับความแซ่บความอร่อยนี่คือ
ยกหาเนาะ
ยกให้แล้วครับ เป็นเห็ดที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ
อืมมันจะหอดเลย
หวานกรอบหวานกรอบ
อืม
เออพี่น้องเลย
มากินนี่กัน
เออสุดยอดสุดยอด ปลวกล้วนๆเลยครับป่านี้ปลวกคักๆครับพี่น้องเลย หัวใจสิว่าอะไรไม่ปิดครับ
แต่ที่แรกเนี่ยทำมูแรกแล้ว
เออ หัวใจสิว่าแล้วครับ
มูแรกแล้ว
สามหมู่เลยนะครับตะเสาเมื่อนี้ ระยะห่างกันบ่พอสามสิบนาทีแล้วครับพอสามหมู่แล้ว สุดยอดเลย
มากับความหมาน
มากับพวกหมันครับวันนี้ ตะเพ่งแขนหลวงพ่อเสวรีมานะครับ ได้หากินหมัน พี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สวยครับ บางหม่องยางหาจนเกือบขาดสามคู่กับว่าพอหมู่หนึ่งนะครับ อันนี้เข้ามาตำตึงตำตึงแล้วครับพี่น้อง
บ่เห็นเพิ่นว่าหากิโลดอก
อืมหากิโลดอก
ว่าเฮ็ดอิหยังคือสิหนักแท้ ระยะยาง
หากิโลก็บ่พอดอกหนึ่งเพิ่นว่าครับอันนี้ย่างมา
ไปทางนั้น
บ่ทันพอบ่ทันพอชั่วโมงดีนะครับ พอสามหมู่แล้ว ครับ อืม สุดยอดเลยนะนี่
ค่ะ
ครับพี่น้อง
เวลาขูดนี่ก็แล้ว
โอเคครับ หมูนี่ก็โอเคซ้ำนี่ครับพี่น้องไปหมูหนาครับพี่น้อง อาจจะพ่อหมูใหญ่กว่านี้ครับบัดนี้ นี่สามหมูแล้วครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
กินอาหารต้องครบห้าหมู่
ครับต้องครบหาหมูเนี่ยควายเต็มมือ
หาหมูแล้วมันว่าตั้งแต่เด็กถึง ครบห้าหมู่
เออ
โอ้ขอถอนอ่ะ จะเปลี่ยนไปนะ เครื่อง
เครื่องบวกแล้วครับบัดนี้ ไปครับพี่น้องชมคลิปต่อไปครับ ชมตอนต่อไป เห็ดปวกดอกเดียวครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าดอกใหญ่นะครับ ดอกเดียวแต่ดอกใหญ่ ขอไฟด้วยครับสายนิดหน่อย นะครับบ่ได้ถือเสียมนะครับไม่ปึกไม่ปิกถือเสียม โอ้ มีตัวซอยแล้วครับพี่น้อง มีดสปาตาใหญ่นะครับ พกอยู่หลังเปนี่แหละ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกเพิ่น ปลวกไฟนะครับอย่างสมบูรณ์เลยครับ เห็ดปลวกไฟดอกเดียวอย่างสมบูรณ์เลย นะครับ เอ้ยพี่น้อง เห็ดปลวกไฟครับพี่น้อง ไปอย่างสมามีแต่เห็ดปวกแท้นี่ บ่มีเห็ดแนวอื่นแก้มนะครับมีแต่เห็ดปวกครับ
เอาเลยเนาะ ก็ดงเฮ็ดมันหลุดทีนี้
เอ้ย
ขุดแล้วเนาะเออเออน้ำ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  สาม
ไปอย่างสมีแต่เห็ดปวกแท้นี่พี่น้อง อุ้ยวางหันลืมกดกล่องครับ <laughs> สี่ดอกวางหันลืมกดกล่องครับ
พุ่นข้างล่างเจ้าปวกเด้ ถมไว้
อืดพี่น้องเอ้ย
ถมเจ้าปวก
ไปอย่างสมิแต่เห็ดปวกแทน บ่มีเห็ดแนวอื่นแก้มเลยพี่น้องเอ้ย อืม มันเหลี่ยมไฟแล้วบ่เหลียวบ่เห็นเห็ด <laughs> ครับ นี่ครับ ซุ่มดอกบานเพิ่นโอ้พุ่นเดี๋ยวดอกหนึ่งบ่อยู่พุ่น เอาเอามันแล้วซุ่มนั้น ซุ่มดอกจูมครับซุ่มนั้น อันนี้ดอกบานครับ ไปกินเห็ดปวกสมใจแล้วเมื่อแลงนี่ละ
จัดหนักเลยแต่
จัดตั้งหนักรวดเห็ดปวกล้วนๆรวด <laughs> จัดหนักๆไปเลยคืนนี้ อืม
นับเอาเลย
นะครับ ปลานี่เป็นปลาเห็ดปวกโดยตรงแล้วครับ
เจ็ด แปด
เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สิบสี่สิบ
สิบห้าสิบหก
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้าดอกครับพี่น้อง ยกนิ้วให้หน่อย
ยกไม่ได้ค่ะเห็ด
<laughs> ครับ อืมสุดยอดครับไปชมคลิปต่อไปครับ พี่น้อง เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก
ละโงกน้อย ละโงกน้อยแต่พอตัวก็ตัดเอาน้อยๆ
ครับ ขอเห็ดละโงกหมู่หนึ่งพอดีครับพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกเหลือง
โงกเหลืองหน่อย
กดเลย
อืม
สำเนียงกับแกงเอี่ยมอยู่เด้อครับเอาวางไปก่อนก็ได้ครับมันอันนั้นมันคับมือนะ มันเหลือมือนะ มีดอกตูมมีดอกหนึ่งครับ
ตุ่มดอกใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ ดอกใหญ่อยู่เด้อครับเห็ดปลานี่เห็ดละโงก บางปลา ดอกเท่านี้ก้อยนะครับ <laughs> อันนี้ดอกใหญ่อยู่ครับ
อืมอันนั้นกินดอกเข้าไป
สุดยอดสุดยอดสวยๆเลย โอเคครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง
เออ ปวกกำพร้า
เห็ดปวกเห็ดปวกสองดอกครับดอกใหญ่ดอกน้อย
ก็เมียก็ลูก
เสียแม่กับลูกละซ่อมเบิง
วันผัวกับเมียติเท่า
เออมันใหญ่กับหน่อยปวดมันต่างกันปวด <laughs> ไหนเป็นแม่กับลูก เอาครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกหัวดำครับพี่น้องมึงเนี่ยล่ะ อืด ปล่อยแม่ไอ้บ้านนี่จังๆเลยครับงานนี่ เอาไม่ปีกจัดการเลยครับ คือบอกเทละดอก งัดงัดงัดขึ้นเทละดอก อืมพี่น้องเลย หมอนี่หมอเดียวครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ หม้อเดียวพอครับ จังๆเลยครับงานนี้ โอ้มาครับ มากับเห็ดปวกเลยครับมัน <laughs> ลบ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  โอ้ยต้นไม้ครับพ่อต้นไม้ครับพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องบ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบดอกหรืออาจสิพอร้อยอยู่นะครับเนี่ย สวยๆเลยครับพี่น้อง อืม แม่ปีกสิบ่เมื่อยกวนซะบ่บาด <laughs> เมื่อยแอแลแล้ว อย่านำหาข้างหลายนำหาเห็ดปวกบัดนี้ <laughs> เจอจังๆซะบาดนี้ เอ๋อเป็นจังไดบาดนี้ เจอจังๆแล้ว อ๋อพี่น้องเบิ่งเอา หมู่นี่บ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบดอก หรืออาจสิเฟี้ยๆเฟี้ยๆร้อยพุ่นล่ะครับพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอด ป่าเห็ดปวกคักๆเด้อพี่น้องป่านี่ ป่านี่เป็นป่าเห็ดปวกคักๆแน่ๆครับ ไปทางไหนตำแต่เห็ดปวกครับ แต่เช้ามานี่มาฮอดนี่ก็ประมาณ นี่บ่ทันพอเที่ยงครับ เจอสี่หมูหาหมูไม่แต่หมูใหญ่ครับ ทีมงานเจอ กับปานนั้นครับ แล้วก็เจ้าของเจอเองเสียพี่น้องตะลึงเลยครับ เป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดครับ เบิ่งครับพี่น้อง กองเก่งเพ่งเลย ขันใดซ้ำนี่พอสองหมูนี่เต็มตาครับ สุดยอดสุดยอด
โอ้โหจะเดินมาเยี่ยว
สุดยอดของความหมานนะครับ ที่แรกที่แรกสิไม่เหี่ยวนะครับนะครับมาพ่อ <laughs> คนดวงดีครับ สิไปขี่ไปพ่อเห็ดครับ
หก
คนดวงซวยสิไปเก็บเห็ดมันไปพ่อขี่คนดวงดีไปขี่สิไปพ่อมันไปพ่อเห็ดครับ
แปด เก้า เอ็ด สิบสองสิบสามสี่
อืม
สิบห้า
นับอยู่บ่
สิบหกสิบเจ็ด
<laughs> บ่นับก็ได้มั้ง
สิบแปดเดี๋ยวนับดูว่าเท่าไหร่
เออสิบแปดแล้ว
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
รอบที่สองนะพี่น้องเนี่ยเอาไปไว้แล้วรอบหนึ่งครับ
แปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสาม
เห็ดปวกรอบแรกนั่นเต็มตาแล้วครับอันนี้รอบสองครับ
สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่
เข้ามารอบสองยังหมานคือเก่าครับพี่น้อง
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสิบสอง
หกสิบสอง หกสิบสองดอกนี่มีบ่บัน ครับยกขึ้นกันนะ ยกขึ้นหน่อย โอเคหกสิบสองดอกครับมันหมานครับ แต่พี่น้องครับชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง
เอาตามมาใส่กบ
อืม มันพ่นปวกพ่นนี่ครับพี่น้อง พ่นปวกพ่นนี่ยังสูงเลย พี่น้อง เห็ดปวกไฟ ประมาณหกเจ็ดดอกนี่แหละครับพ่นนี่ ดอกเก่าแล้วก็มีเน่าแล้วก็มีครับ ไปทางคุณครับ ครับบานเฟื่องเสื่องแล้วครับแต่ว่าก็ยังเห็ดปวกเนี่ยมันแปลกอย่างนึงคือบานแล้วก็ยังกินแซ่บครับ นะครับสองดอก สองดอก เอ้ยดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลย ครับ รวมแล้วเป็นสี่ดอกครับมาถึงหกเจ็ดดอกครับสี่ดอกครับมือ ปลาเห็ดปวกครับเพื่อเด้อครับพี่น้องมือนี้ ไปใส่พอตัวเห็ดปวก ครับพี่น้องเห็ดปวกไฟครับ อ่าเอาไม่ปิกจัดการเลย ทำงามเลยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ปลานี่ เห็ดปวกอย่างเดียวล้วนๆเลย <laughs> เห็ดปวกอย่างเดียวล้วนๆไม่มีแนวแกมเลยครับพี่น้อง อืม มานำกันหลาย หลายช่องอยู่แล้วครับได้สู้ช่องเลยครับ ได้สู้คนเลย
หกดอก
ครับ โอ้โห ไปครับชมต่อไปครับ เมื่อยแล้วครับพี่น้องโอ้ยหมันเป็นหมันมือนะ ผมคิดว่าป่านี่สิเป็นป่าดงเห็ดปวกอีหลีครับ มีทุกอย่างแล้วครับเห็ดปวกเนี่ย เห็ดปวกไฟเห็ดปวกหัวดำเห็ดปวกตาบครับมีทุกเห็ดปวกแล้วครับ แต่ว่าต้องขออภัยพี่น้องนะครับเด้อผู้ต้องการจาก จุดพิกัดนะครับเพราะว่าคณะกรรมการเพิ่นว่าห้ามบอกพิกัดนะครับเนื่องจากว่าเป็นป่าชุมชนของชาวบ้านนะครับ ผมเข้ามาก็โดยความ อนุญาตของ พี่น้อง บางท่านนะครับเพิ่นให้ความอนุเคราะห์เข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งกระตาน้ำกันครับ อ่ากระตาหมานบ่หมานจังไดนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเห็ดปวกนะครับมีเห็ดละโงกมาแกมอยู่ดอกหนึ่งครับ ที่จริงเห็ดละโงกนี่เจ็ดดอกนะครับมีดอกตูมอยู่ดอกหนึ่งครับ นะครับนี่คือ ผลงานมือนี่ครับพี่น้อง ป่าเห็ดปวกกระคักเลย มีเห็ดปวกไฟนะครับนี่ เห็ดปวกไฟอันนี้เห็ดปวกหัวดำครับ อ่าได้พอสมควรครับนอกจากนั้นนอกจากนั้นก็มีเห็ดเพิงเห็ดกอนะครับ อันนี้คือผลงานสำหรับวันนี้ครับดีใจภูมิใจแห้งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจานโด่งผ้าเลาะให้เด้อครับเด้อ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เบาเติงครับสำหรับตาเพิ่นครับ ปื๊ดนี่กระปวกครับพี่น้องเห็ดปวก อุ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็ดปวกออกครับพี่น้อง อขอบคุณเบาเติงนะครับเด้อ
ครับผม
ครับพี่น้องสำรวจกระตายายอาจนะครับ นี่ครับกระตายายอาจอุ้ยครับพี่น้อง
มันสุดยอดเลย
โอ้ยปวกอีหลีเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
ปวกไอ้ต้อย
ปวกอ้อยต้อยแล้วครับบ่มีแนวอื่นเกี่ยมเลย อันนี้เป็นตาเบาเติงครับ อันนี้ตายายอาจครับแต่เพ่งสายลอยนะครับเด้อ วันนี้เพิ่นมาน้ำกันอีกคือเก่าแล้วครับ ครับพี่น้องครับนี่ตาเพ่งสายลอยครับยายอาจนะครับเด้อมาน้ำกันมื้อนี้อันนี้ก็เป็นผู้นำทีมอีกคือเก่าครับมื้อนี้ครับ
ครับ
นี่ครับมื้อนี้เห็ดของเพิ่นครับ
นี่เพิ่นว่าปลาเห็ดปวกของแท้เลยครับนี่
เอ้ยของแท้ครับเข้าไปตามตาเห็ดปวกครับ ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณตาเพ่งสายลอยครับตายายอาจนะครับเด้อเบาเติงครับพี่น้อง
ไปได้กับหมานคือเก่า
แล้วก็ยายปีกนะครับเด้อยายปีก ครับ
สายหมาน